สวัสดีครับพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเกม Afterlife อี พี สอง เนาะก็เอ่อ part ที่แล้วนะครับ ผมก็ทำไปก็ มันจะดูข้ามๆเกินๆนิดนึงนะครับ หากว่าผมแบบเผลอข้ามไปอีก ต้องเข้าใจเนาะว่าคนมันอยากเล่น หากข้ามไปอีกก็ขอก็ขออภัยครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องให้แทนเนาะโอเคครับก็ <laughs> ผมก็เผลอกดเข้าไปเล่นแล้วปั๊บข้ามก็คือตอนเนี้ย อัปเดตนะครับคือว่าบ้านนะที่เขาบอกให้สร้างเนี่ยผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ มีปืนลูกซองใหม่มาอีกแล้วครับผม มันไม่เชิงว่าเสร็จแล้วก็เจอซอมบี้อีกกลุ่มหนึ่งอีกแล้ว ก็วันนี้ก็จะไปต่อจากเออก็ไปต่อก็ไปต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ อ่า ก็รอมันเข้าเกมก่อนเนาะ อะไรเนี่ย อัปเดตอีกแล้วเหรอ โอ้ยทำไมมันอัปเดตแม่งทุกวี่ทุกวันเลยวะเนี่ย
Two thousand years later.
โอเค เสร็จสักทีเว้ย อ้าย รอตั้งนาน จะได้แคสไหมเนี่ยวันเนี้ย อ่ะรอเข้าเกมไปอีกครับ รอยาวๆ
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ Life After เนาะ โอเค กดเข้าไปเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันแค่กิจกรรมของเกมนะ Life After เข้าไปเลย รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้คืออาจจะงงๆหน่อยครับว่าผมเข้ามาได้ไง คือว่า คือตอนนี้คือแบบผมอะได้สร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบ้านก่อน เนี่ยชาร์จปืนลูกซองพร้อมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก โอ้ย เอานี่มันรั้วเลยวะเนี่ย ครับ อันนี้คือตอนซอมบี้พังรั้วออกมานะครับ บ้าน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 กูอยู่ไหน เดี๋ยวผมหาบ้านตัวเองไม่เจอ เฮ้ย บ้าบอนะครับ โอ้ย หูฟังก็จะหลุดเลย เนี่ยครับ นี่คือบ้านผมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปทำภารกิจต่อนะ คือว่า เออ ผมเนี่ยได้เล่น เผลอกดเล่นไปนะครับ ก็ แน่นอนครับว่าผมเนี่ย ยังไงอะ คือแบบซอมบี้มันบุกก็กดเข้ามา โอเค ผ่านนะครับ ไป อุ้ย เราเจอคนนะครับ เจอคนเจ็บ แต่เดี๋ยวมึงแตก มึงตายแล้วนี่หว่า อะไรเนี่ย ท้อคุยนะครับ เอ่อ อูเด พวกคุณเป็นใคร เอ่อ สตรองเฟส เซอร์ไวเวล อือหือ โอเคครับ ก็ตาเมื่อกี้นะผมนะ ผมก็แบบ ว่ายังไงอะก็เมื่อกี้มันมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ คือเพื่อนผมมันมาคุยเรื่องงานก็อาจจะออกไปขาดช่วงนะครับ ก็เมื่อกี้ตอนที่ผมได้อ่านมาจากไอ้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือ อะไรอะมันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือมันนะครับก็ประมาณแบบว่ามันเป็นเหมือนเป็นองค์กรอะไรสักอย่างเพื่ออะไรอยากจะทำให้มนุษย์เนี่ยมีความแข็งแกร่งครับ เพื่อมนุษยชาติแต่มันทำผิดพลาดนะก็คือทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นซอมบี้แทนนะครับผมนะ เออ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยววิทยุก่อน เนี่ย This is a hub หนึ่งศูนย์หนึ่ง I will and ต้องการความพวกเราต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยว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 โอเค ต้องการความช่วยเหลือ พวกเราเนี่ยต้องการคุณให้มาที่ High Point ที่ไหนวะ เดี๋ยวผมขออ่านจับใจความนิดนึงครับ Repeat the location High Point อืม คือเขาต้องการความช่วยเหลือนะครับ โอเค เขาต้องการความช่วยเหลือเนาะ แล้ว High Point มันคือที่ไหนวะ โอเคครับ เออ กูจะไป โอเค เราต้องไปที่ที่หนึ่งที่มีชื่อว่า High Point นะครับ เอ่อ location อะไรเนี่ย location with door คืออะไรวะ เปิดประตูสิ มือเราทำอะไรวะเนี่ย ยิงแม่งเลย อ๋อ ไม่มีอะไร เอาเป็นมีดแทนนะครับ จะได้ไม่เปลืองกระสุน โห นักวิทยาศาสตร์ตายกันเป็นเบือเลยครับ อะไรชี้ มันก็ชี้มาหาแต่วิมาตรงนี้ อ๋อ เราต้องมาหาอเล็กเซเนี่ยครับ อ่า เออโอเคไหม เออ ฉันว่า เอออะไรเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น เออ อ๋อ เราต้องขึ้นที่สูงนะครับ จริงเหรอ เราต้องออกจากที่นี่ แต่ฉันสามารถเดินไปเรื่อยๆ my bay my may need to use คนอ๋อ ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ คือเราต้องออกจากที่นี่นะครับผม โอเคครับ แล้วเราต้องข้อความไปสักอย่างมั้ง มั้งนะ อะไรอะ เราจะให้เราทำอะไรอะ select หนึ่ง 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 อ๋อ ต้องเอาของที่เป็นทรัพยากรทางธรรมชาตินี่ คอม confirm โอเค เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมเลื่อนรถ I have the page the message box done very good โอเค โอเค ไปเลยผมพร้อม อืม very good งั้นเราออกจากที่นี่กัน โอเค ไปออก ออกเถอะนะ เลือดผมน้อยเต็มทีแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมติดพิษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่พร้อม กินก่อน โอ้ กินกินกิน โอ้ ผมจะตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะตาย ผมจะตาย ผมเลือดเหลือแค่สี่มาเฮ้ย โอเค ช่วยหน่อย โอ้ ผมจะตายแล้ว โอ้ย ผมจะตาย ไม่ อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว แลบ เออ โอ้ย give up เอา โอเค checkpoint โอ้โห ผม checkpoint ไว้ล่าสุดอันไหนวะ เฮ้ยผม โอเค อ๋อ เราต้องรีบออกจากที่นี่นะครับ เพราะอะไรวะ Tap to do อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอเล็กมึงไป มึงไป มึงไปไม่รอกูเลยเลยเฮ้ย ช่วยกูหน่อย ปุ้ง ไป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 ต้องรีบออกจากที่นี่ครับ ตรงนี้มันมีสารพิษนะครับ ชึกชึกแป๊ก โอเค ดีนะที่ผม save ไว้ ไม่ save นี่ตายเลยนะครับ ผมต้องไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ ดูไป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  โอ้เร็วเร็วต้องรีบออกจากที่นี่ โอ้ เราจะติดพิษตายกันหมดนะครับ ไอ้นักวิทยาศาสตร์แห่งซวย เอาตอนนี้ผมมี อ๋อ มันหนาวอ่ะ เฮ้ย เอ้ย ยิง เอ้ย เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวผมต้องทำอะไรอ่ะ ยิง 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 ยิงไปดิ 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 โอ้ย ผมทำอะไรมันไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำอะไรต่อ อะไรวะ มันคืออะไร คืออะไร แล้วมัน แล้วผมจะเก็บมันยังไงวะเนี่ย Search pick at all โอเค มีอะไรเก็บให้หมด ผมต้องรีบเปิดประตูนะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นพี่อเล็กเราแตกนะครับ โอ้ ผมก็เลือดไหล ไม่รู้เลือดไหลเพราะอะไรนะ รูทขี่โอเค พี่อเล็กมาเร็ว พี่อเล็ก พี่อเล็กหนี โอ้ เรายิงมันแทบไม่ตายเลยนะครับ โอเค ปิดปิดปิด เอาอเล็กโดน เอาไม่ เดี๋ยว โอ้โห อเล็กโคตรเสียสละเลยอะอเล็ก โอ้ไม่ อเล็กแตกแล้ว แต่เราต้องอยู่รอดเพื่อพี่อเล็กนะครับ ไปนะครับ โอ้ไม่นะพี่อเล็กไปแล้วนะครับ แตกแล้วพี่อเล็กเราตายแล้วนะครับ เราต้องออกจากแลบนี่นะครับ โอ้อเล็กเราโคตรเสียละนะครับ แล้วเราต้องไปช่วยไหม คือ คือมีคนวิทยุมาว่าเราต้องไปช่วยเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นนี่ครับ เปลี่ยนเป็นมีดก่อนนะครับ พี่ผมเลื่อนรถเพราะอะไรวะ พี่ผมเลื่อนรถเพราะอะไรอ่ะ เลื่อนมันลดลงเรื่อยๆอ่ะ ประมาณแบบว่าจะมีคนมาส่งคนมาช่วยเรานะครับ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปไหนวะ คือผมเลื่อนรถเพราะอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อ มันหนาวเหรอ เราต้องเปิดนะครับ อุณหภูมิฮอปมันร้อนเหรอ โอ้พิกแอดเอาเลย โอ้โห เฮ้ย เรารอดไหมเนี่ย เรามีชุดกันหนาวแล้วเนี่ย โอ้ ตอนนี้ ป๊าดอาวุธครบมือ เกินนะครับ โอเคได้ไอปีศาจมันทำเพื่อน หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ เดี๋ยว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  โอเค โอ้เขาไปก่อน เออ ไปแล้ว ยิง อุ้ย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 จะแตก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  แล้วนิวเคลียร์ผมอยู่ไหนอะ โอ้โอ้โอ้มันอยู่ไหนวะ โอ้ มึงไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้มันมาแล้วอู้อู้อู้อุ้ยกระโดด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 ไปแล้ว ตาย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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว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  มาดิมาดิยิงยิงยิงตาย โอ้ยเกือบแตกนะครับ เฮ้ยอะไรวะ Future Future Escape โอ้ หนีออกมาได้นะครับ เราเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับมีเฮลิคอปเตอร์มาเนาะ ที่มันจบง่ายเลยเฮ้ยสอง part มันจะสั้นไปเปล่า สำหรับเกมเกมหนึ่งอ่ะ มันสั้นไปผมว่า ปีนะครับ เราต้องออกจากที่นี่นะครับ มีคนมารับเราแล้ว หรือว่านี่เพิ่ง Life After อ่า ทุก เออ จบแล้วอ่ะแค่เนี้ย ตบไอ้ยักษ์เนี่ยนะ บ้าบอ หรือว่ามันมีต่ออีกไปเมืองอื่น เมืองอื่นไปเรื่อยๆ ผมว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ มันไม่น่าจะไปแค่แบบ มันไม่น่าจะใช่แค่อันเดียวอ่ะ มันต้องไปที่อื่นแน่ๆ Like Evolution Comic Level is Block the world The world is time you you are ready ใช่ กูพร้อม ทำไม Config ทำไม โอเค อุ้ย ตอนนี้เรามาอยู่กับคนอื่นนะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับก่อน นี่ fake yourself โอเค อืม ฮอฟวอลเล่ โอเค อืม ผู้เล่น โอ้ ผู้เล่นมีเป็นสิบเลยนะครับ โอ้ มันแหลกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกจากจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วผมก็วิ่งไวด้วย เดี๋ยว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 ทำไมมันแหลกเนี่ย โอเคครับ อ๋อ นี่ผู้หญิงครับ สุดท้าย โอเค สุดท้ายกูก็อยู่ที่นี่ ฉันรู้คุณ โอเค เดี๋ยว ส่งวิทยุไปฮอฟวอลเล่ เออไม่จริงนะ อืม ฮอปหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ๋อ ที่นี่ปลอดภัย อ๋อ โอเค อืม ประมาณว่าไอ เอส โอ เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไอฮอปหนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรเนี่ย มันจะเป็นสถานที่ปลอดภัยมั้ง ไอ้เหี้ย เกมผมมันแหลกไปว่ะ ผมต้องขอปรับ ภาพมันจะกากมากเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะรับไม่ได้ แต่ผมรับไว้ เพื่อท่านผู้ชมเอง โอเค ผมขอปรับภาพก่อนนะครับ ปรับภาพก่อนเนาะ โอ้ ปรับนานแท้ โอเค โห ภาพมันกากกว่าเดิมอีกอะ มันจะแหลกหน่อยนะครับ ก็ขออภัย โอเค โอเค ภาพกากมากนะครับ แล้วเราต้องไปไหน โอเค คุยนะครับ โอ้ คุณหมายถึงราเชล สวัสดีครับราเชล ว้าว คุณเนี่ยรอดมาจากฮอลเวเล่ได้ โอเค คือคุณใช่ไหม ใช่ โอเค เรา อืมเราได้ตังค์มาด้วยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมติดอะไรวะเนี่ย คือเราต้องไปไหนต่อ อ๋อ เราต้องมาคุยกับราเชลนะครับ เฟอร์เรนติโนเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีมากเลยนะ เออเฟอร์นันโด เออ แล้วออฟโอเคต่อไป อินเตอร์เน็ตโอเคเวอร์ไปฮอปหนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคเกตโอเคโอเค แล้วทำไมเราที่นั่นทำไมเกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ เออเฟอร์นันโดเคโรไทม์เออโอเค ไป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  ไปก็ไปวะ โอ้โห เนี่ย เกมมันค่อนข้างจะ อะไรเยอะแยะนะครับ มันอาจจะแหลกหน่อยนะครับ ก็ขออภัย มีอะไรราเชล โอเค พอมาถึงนี้เบลหนึ่งศูนย์หนึ่ง เขานี่อ๋อ มีอาวุธ โอ้โห ครบเซต นะครับ เราต้องเดินไปเพื่อไปที่ฮอปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน โอ้เราต้องคุยกับเอมม่า สวัสดีเอมม่า สวัสดี อืม เป็นผู้รอดชีวิต โอ้อันนี้เอาจากฮอปวอลเล่ได้ โอ้ คุณนี่มันสุดยอดไปเลย อืม ยินดีกับคุณด้วย คุณหนึ่งในพวกเรา จัสตินคือใครวะ จัสตินเนี่ยก็คือ น่าจะเป็นแม่ทัพของฮอปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ผมว่าฮอปหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานสักอย่าง โอเคดีเลย เอาเนี่ยจัสตินเนี่ยต้องการที่จะคบผมนะคบเรานะครับ แล้วก็ อืม โอเคครับ เราต้องไปหาจัสตินนะ ซึ่งจัสตินเนี่ยต้องการที่จะพบเรานะครับ มึงคือไข่ฮอป อ๋อ นี่ไงหน่วยงานฮอปหนึ่งศูนย์หนึ่ง โอ้โห บ้านมึงโคตรคุณ บ้านมึงนี่คุณนายมาก หรูเกิน เดี๋ยวไอ้เฮียนี่คือจัสตินเหรอ ผมนึกว่าจัสตินจะเป็นคนแบบไอ้นี่ แต่ท่าทางแกก็เป็นเหมือนแม่ทัพนะ ชีตินเดอะวันพีเพิลโอเค คุณต้องการพบผมใช่ไหม อ่า โอเค ยินดีต้อนรับนี่คือฮอป ที่อะไรคุณฮีโร่จากฮอปวอลเล่ อืม สงครามไอ้เนี่ยฮอปวอลเล่บอย ผมไม่ได้ฆ่าคนเดียว อ้าว แล้วเห็นเป็นผู้เอาชีวิตก็ก็ใช่ โอเค งั้นตามฉันมา ฉันมีอะไรบางอย่างที่จะโชว์ให้แกดู โอเค มึงเดินช้ามาก กูนี่วิ่งแซงมึงได้เลยนะ ไอ้จัสติน เออ กูรู้แล้ว มึงไหน ไอ้ที่มึงจะโชว์กูอะ อ่ะ กูเดินนำหน้ามึงไง เดินออกมา ไอ้นี่มันก็กวนอ่ะ กวนอ่ะ มันจะกวนเหรอ กวนเหรอ กูคือผู้รอดชีวิตเลยนะเฮ้ย กูก็รอดกันมาทุกคนปะ อืม Look over ไปคนที่เห็นนั่นสิ ทำไม ทำไมนั่นทำไม โอเค บอกฉันว่าคุณคิดยังไง อืม มันคือความหวัง พวกเรา go finish us อืม คุณคือความหวังของพวกเรา ไอ้เคี้ยมึงหวังอะไรนะ เราเนี่ยต้องการให้คุณเนี่ยไปช่วยอะไรนะทีมฮิตาลี คุณคือคุณจากฮอฟเวเล่ แล้วฆ่าไอ้ปีศาจนั่น อืม เราหวังว่าคุณเนี่ยจะเข้าใจและทุกอย่าง เออ ไอ้หมอนี่ต้องการให้ผมไป ทำภารกิจอะไรสักอย่าง แล้วจะให้ผมไปไหนต่ออ่ะ เราต้องไปหาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมวิ่งเลยเฉยเลยนะครับ ต้องไปคุยกับราเชลนะครับ อ่า จัสตินบอกเลยกับคุณ อ่า ก็ประมาณเนี้ย ไม่อ่ะ อืม community อืม คุยกันทางวิทยุเหรอ คือเขาหวังให้ผมไปทำภารกิจอะ แล้วมันคือภารกิจอะไรวะ ก็ไม่เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวเราไปก่อน แหลกมาก โห กราฟิกสุดจัดประหลัดบอก โอเค เราต้องเดินผ่านตรงไปตรงนี้นะครับ แน่ แน่ใจว่านี่คือแรมสามจิก เกมแค่นี้ยังแหลกเลย โอเคครับ วิ่งไปครับ วิ่งไป วิ่งไป ตอนนี้ผมเหมือนผมจะวิ่งนำลูกศรแล้วนะ อ๋อ นี่นี่นี่มีจุดมาร์กบนแผนที่อยู่ อ๋อ นั่นไงนะครับ โอ้โห ไปปฏิบัติภารกิจ คุยกับ อ้าว หวัดดี น้องใหม่ คุณปลอดภัย waiting you stand on the people special อะไรวะ โอเค ออกแม่งเลย ไม่ต้องการคุยกับมึง มึงคุยไม่รู้เรื่องหรอกไป ไป ไปที่ใหม่นะครับ อุ้ย โอ้โห แหลก โอ้โห แหลกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแหลกอะไรขนาดนี้เนี่ย แหลกเกินนะ แล้วไงต่ออ่ะ โอ้ย นิวโซน โอ้โห นี่มันที่ไหนวะเนี่ย อุปกรณ์ก็ไม่มี เนี่ยคือผมน่าจะหายแล้วผมขอปรับเป็นโลนะครับ ให้มันสวยขึ้นมาหน่อยเว้ย โอเค ให้ปรับก่อน ขอปรับ คลิปนี้มันนานมาก คอนฟิร์ม โอเค ให้มันดูสวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ไป เราต้องไปปฏิบัติภารกิจอะไรสักอย่าง เราพลาด เอ่อ แล้วมึงเจออะไรก่อนหน้านี้ บ้านเดินตรงไปเร็วๆด้วย โอเค โอเค เราต้องเดินไปตรงนู้นนะ บ้านเดินตรงไปนะครับ เฮ้ย เกมนี้มันว่ะ ผมชอบ Open อ่า เราได้ยา ได้อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไป โห มีของ เปิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด เอาให้หมดนะครับ มียา มีอะไรพร้อม ผมชอบเลย อือหือ อุ้ย อือ โอ้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อือ เชี่ย ซอมบี้ ผมวิ่งไปก่อนนะครับ โอ้ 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 โอ้ย ไปแล้ว ผมไม่ทรงไม่สนอะไรแล้วนะครับ อุ้ย ซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ย เออ ไหนวะ ซอมบี้ อาวุธผมก็ไม่มีอ่ะ อะไรวะ ไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ โอเค ได้ของมาเยอะนะครับ โอ้ ได้ธนูเหรอ นี่ผมได้ธนูมาเหรอวะเนี่ย โอเค ไหนบ้านที่มึงว่า ไหนบ้านที่มึงว่า เราต้องเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับ ต้องเปิดกล่องก่อน โอเครับทุกอย่าง อ๋อ ทำคันธนูนะครับ เราต้องไปหากล่องคราฟก่อนนะ นี่ไงบ้าน บ้าน บ้าน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย นึกว่าคน เอ้ย ยา ยา โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว โอ้ย ผมวิ่งเร็วไม่ได้ เออ ไม่นะ energy usage เออ ไม่ ผมเสียเลือด โอ้ย มียาไหม ยา โอเค ใช้สำหรับอะไรไม่รู้นะครับ หิวข้าว โอ้ย โอ้ย ซอมบี้เนี่ย แล้วผม แล้วผมก็ไม่มีอาวุธด้วย ผมจะทำไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ออกจากตรงนี้ก่อน ผมทำไงอะผมไม่มีอาวุธอะ ผมต้องเดินไปที่อื่นก่อนนะ โอ้ โอ้ยเดี๋ยววิ่งก่อน โอเค อาฮาทำอะไรไม่ได้เลยอะ มันมีซอมบี้หน้ากระท่อมอ่ะเฮ้ย ผมต้องไปต่อยกับมันเหรอ เอาจริง ไม่ได้พูดกันเล่นนะ เอาจริง ผมต้องไปต่อยกับซอมบี้หน้ากระท่อม โอ้โห อืมไอ้แก ออกไป โอ้เสียเลือดนะครับ ผมอาจจะแตก โอ้มึงเป็นใคร อู้ อู้ผมต้องไป เออ ผมต้องการซื้อ กลับบ้านก่อนนะครับ โอเค ผมแตกแล้วเหรอ คือมันต้องทำยังไงอะผมยังไม่มีอาวุธเลยอะ คือผมต้องทำไงอะผมไม่มีอาวุธอะ คือจะให้ผมเดินโง่ๆไปต่อยมันก็คงไม่ work นะครับ อ่าเราขอดูกระเป๋าก่อนเผื่อมีอะไรดีนะครับ กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ามีอะไรบ้าง มีไม้นะครับ เอาไงดีนะครับ โอเค ก็วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครชอบ <coughs> โอเค โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ผมต้องมาตบกับไอ้ซอมบี้ตัวนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เย่ ไปละ